ว่าเห็นเป็น
เลขออกยุคข้องง้อยเห็น
โอ้
อยู่ข้องัว
งัวไปเลี้ยงอยู่ซุมื้อเนี่ยบางแรงน่ะเลขออกข้องยุคข้องงัวไปตักน้ำให้งัวกิน
บ่ได้ฝัน
บ่เขายังหวนว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
สวัสดีครับลุงพลครับ
คน
ลุงพล
ป้าแตน
งวดว่าหันงวดว่าหันช่องใดได้เอ็นทายลุงพลนะ
ช่อง
สามช่องบ่
สามช่องก็ลงมา
ช่องเรา
อืมบุญธรรม
สอพาโชค
อ๋อบุญธรรมแล้วก็สอประโชคเนาะ
สามช่องจะได้ลงไป
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีหลายรอบมื้อนี้ทายหลายคนเนาะทายหลายช่อง
ที่ว่า ที่ว่าเห็นเลขอยู่อัน หน่วยหน่วยปักม่วงไหมจ้ะ
แม่นน้อยม่วงมันสามหกสามเจ็ดน่ะ
จ้ะ
มันขึ้นไปสามเจ็ด
แต่ว่ามือมือนั้นที่ทายนี่เราบอกตัวเดียวบ่
สามหก
สามหกกับสามเจ็ด
สามหกกับสามเจ็ด
เพราะว่าลงอีทุบมันกี่ขึ้นไปสามเจ็ด
ลงแล้วว่าว่าสิกันลง YouTube มันมักบ่ออก
มันมักสิเคลื่อนไป
มันมักเคลื่อนมันเคลื่อนไปตัวหนึง
ขึ้นลงตัวหนึง
เป็นสามหกเป็นสามเจ็ด
งวดนี้สิคือกันอีกที
โอ้คือกันบ่ค่ะ
อยาก
บัดนี้บัดนี้ลุงพลถือบ่งวดบ่หัน
ถือ
โอ้
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ได้ข่าวอยู่เด้
แม่นกับแม่นถือที่บนข้างหลังเนาะแต่แปดสิบบาทนึงดอกก็ซื้อหลาย
โอ้แปดสิบบาท
อืม
แปดสิบบาทก็ได้หลายอยู่
เพราะว่าเลขพ่อเราบ่หลายโต
แม่นเนาะให้ตัวเดียว
หวานนั่นหลายตัวหรอกแต่งวดนี้ก็มีแค่คือเก่านั่นล่ะ
ตัวเดียวคือเก่า
หลายตัว
ฝันที่พ่อ
ได้ฝันบ่
บ่ว่าได้ฝันมื้อน่ะ
ว่าเห็นเป็น
เลขออกยุคข้องง้อยเห็น
โอ้
ข้องัว
งัวไปเลี้ยงอยู่ซุมื้อเนี่ยบางแรงน่ะเลขออกข้องยุคข้องงัวไปตักน้ำให้งัวกิน
บ่ได้ฝัน
บ่เขายังหวนว่าเลขขวดไปเบิ่งเลขเจ้าอยู่ข้องงัวพุ่นน่ะเนี่ยมันแม่นบ่หวนก็วางทีเนาะ
บ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลย
ไปเบิ่งกับ
ตัวเลย
ก็เห็นเป็นโตกนี่ละ <coughs> พวกวันบางวันว่ามัน อันเจ็ดที่กับเจ็ดหามันแม่นบางวันสิเบิ่งไปเบิ่งได้เหรอเนี่ยกูเห็นแต่เจ็ดที่นี่หวนแต่ดอกแต่ว่าเอ้าบางวันว่าเจ็ดหาก็มีเด้อจากแล้วกูเห็นเห็นแต่เจ็ดที่ก็วางที่เนาะนั่นล่ะ มันออกให้เห็นอีหลีดิคงโยงอยู่ข้องงัวนี่แม่อยู่ข้องมันนี่แม่
ตัวแดงแดงบ่ค่ะ
ชัดเลยบ่
แดงบ่
เห็นชัดเลย
ตัวแดงแดงบ่ค่ะ
มันก็บ่แดงดอกแนวข้องงัวเนาะมันนั่นมันเป็นสีสีหกสีแดงหกสีบ่แดงแหม่ลืมๆลืมๆ
แต่ว่าพ่อเห็นเจ็ดสี่
เห็นเจ็ดตีแต่ว่าเขายังหวนว่าเจ็ดตีก็คือมันเขียนไปเจ็ดหาเพิ่นวางที่
ค่ะ
นั่นล่ะ
พ่อก็เลยคิดว่างวดนี้มันก็สิขึ้นแต้มลงแต้มมันก็นะครับ
แม่น
YouTube หลายช่องพอ
คือคือตอนแรกนี่ ผู้ใดไปเห็น
เขายังหวนเขาข่อยน่ะไปตักน้ำให้งัวกินอยู่ข่อยบ่เลยว่ามันแล้วเขายังหวนว่าสิเห็นเลขในคลองงัวเนาะข่อยก็บ่ฮู้เด้ล่ะ ว่าจะตักขึ้นมาแล้วโอ้ยเลขออกอยู่คลองงัวเจ้าไปเบิ่งเด้อพุ่นน่ะ
อืม
มันแม่นบ่หวนเจ้าบ่ตัวข่อยสิบ่ตัวหรอกไปเบิ่งแม่นอีหลีสามสี่อ้วนเจ็ดสี่ก็มัน
อืม
ต้องหวนว่าเจ็ดหาก็มีตัวพุ่นน่ะข่อยบ่เห็นได้เจ็ดหาข่อยเห็นแต่เจ็ดสี่ก็วางสี่เนาะ ยังมันขึ้นไปนะเพิ่นวาจั่งซี้อืม
มันออกจากไหนออกในไม้ออกในอะไรนะ
ออกย้วนพึ่ง
ของงัว
คองัว
ของงัว ข่อยเรียกอยู่ซุมื้อนี่ข่อยบ่เคยเห็นว่างัวสิมา
ออกเลข
ออกเลขให้เห็นเนาะ
เที่ยแรกแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
พ่อเลี้ยงงัวมาจากปีจ้า
โอ้ยจักว่าจักปีเนี่ย
โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่บอกค่ะ
หัวก็เห็นนี่ละ
แสดงว่าเป็นเทื่อแรกบอกค่ะ
แม่นเจแรก
ปกติแล้วสิเป็นเลขฝันเลขลุงพลนี่
แม่นอันนี้มันของหัวไม่เห็นพอดีเนี่ย
งวดแล้วมีมีความฝันเพิ่มเติมบ่งวดนี้
ฝันกับเลขคือเก่านั่นล่ะ
ฝันมาจากไหน
เลขตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวเก้าตัวใดค่ะ
เลขกัน เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองกับเจ็ดสี่นี่ล่ะเท่านั้นมีเท่านั้นเนี่ยข่อยฝันจะได้เจ็ดสองกับเจ็ดสี่เนี่ย
ข้องัวเห็นเจ็ดสี่
เจ็ดสี่เพราะยังหวนว่าเจ็ดสี่ก็มีแล้วเจ็ดห้าก็มีเพราะยังหวนเพราะยังหวนเราก็มาอย่างนี้หรอกแล้วค่อยถามเราอีกก็ได้เพราะยังหวนเราเห็นค่อยตักน้ำอยู่ค่อยโมโหยังเราดอกเราเห็นค่อยไปเบิ่งพอดีเบิ่งเกื้องอยู่อ้าวเอาอีกแล้วเนาะ
คือพ่อใหญ่หงวนนี่เราเห็นแล้วเรามาบอก
เห็นก่อนบัดนี้แต่ว่าเราไม่เคยเห็นเลขจักเที่ยเรา
อืม
มันเขาคือมาทวงเราทีนี้
เราบอกไปเบิ่งบัดนี้
มันเอาของว่าเจ้าบัดนี้
เห็นเห็นตัวเดียวกัน
เออเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
บัดพยังหวนว่าเออมันคือไข่ไปเก็ดหามีนอพะนะ
อืม
วาง
แล้วแต่ตาคนละเนาะ
อืมมันคือขึ้นขึ้นแล้วว่าก็วางที่มันดีก็สิว่าน่ะมันบ่มีพลาดดอกเลขบ่หนีจากเจ็ดที่เจ็ดนี่ไปดอก
บัดนี้จะเก็ด
อืมเลข
แต่สำหรับลัทธิของพ่อคันได้ออก YouTube ยามใดมันสิขึ้นแต้มลงแต้มมันบ่ค่ะ
จะได้แมน
มันมักเป็น
มัก
มักเป็น
เพราะไหนเจ็ดสี่ปั๊บมันสิขึ้นไปเจ็ดหาปั๊บ
พอดีเห็นทั้งเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้าเนาะ
เออบอกสามหกมันออกไปออกสามเจ็ดเจ็ดสามนั่นล่ะ
อืม
ตามพ่อใหญ่แก่นพ่อใหญ่ก็หูอยู่
ค่ะ
ถ้าบ่ออก YouTube นี่ออกตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลยล่ะ
ถ้าออก YouTube นี่เคลื่อนไปแต้มนึงจังซี่
แต้มหนึ่งแน่นอนเลยล่ะ
พี่น้องต้อง
บ่มีพลาด
จำไว้เด้อตัวนี้
บ่มีพลาดเลยเลขออก
คุณพ่อเนาะค่ะเนาะ
บ่ออกเจ็ดสี่ก็ออกเจ็ดห้าล่ะมีเท่านั้นเลขอ่ะ
สิบ่ขึ้นเจ็ดหกบ่พ่อ
ตัวเดียว
เอาให้ถือถือไว้แน่บาทนี่
ถือว่าจ้า
แม่นบ่
เพราะว่าเลขพ่อเนี่ยเรา
ตามตามที่เขียนนี่ถือบ่
ตัวเดียว
เขียนถึงบ่เอาลงจะหน่อยจะไหน
พ่อเลี้ยวเบิ่งเลขซะก่อนว่าเขาเขียนแม่น
ถือบ่
แม่นบ่
มีตัวใดอันขาดไปบ่
ย่างเจ็ดสองบ่
เจ็ดสองเอา
เจ็ดสอง
มีมีตัวไหนอีกบ่
เลขฝัน
เลขฝันเด้
เออ
เลขฝันว่าเจ็ดสองเด้
เลขฝันนั่นเดี๋ยว
คือว่าเจ็ดสองว่าหั่น
ก็ว่าเจ็ดสองนั่นล่ะ
แม่นเลขฝันพ่อเจ็ดสอง
เลขฝันน่ะ
เพิ่มบ่
แต่ว่าเลขกัน ตัวนี้เจ็ดสี่เนี่ยเลขออกมันไม่ได้คล้องหัวเนาะ
พ่องัว
เนี่ย
ค่ะ
ของงัว
พ่อง่วง
เลขฝันตัวใดก็พ่อ
เลขฝันเจ็ดอัน
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองอ่ะ
เจ็ดสอง
เขียนเขียนเพิ่มแน่เอาก็สั่งเขียนเพิ่มเป็นตัว
ซื้อลอตซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
เนี่ย
ตัวใดเนาะค่ะตัวใดค่ะ
เก้าเจ็ดสองผมซื้อ
โอ้ซื้อเจ็ดสองไว้
ซื้อไว้แล้วเก้า
เลขเลขฝันนี่เจ็ดสองเด้อพี่น้อง
เลขพ่อใหญ่เหลิมแม่พ่อใหญ่เหลิมที่เพิ่นตายไป
โอ้
โอ้
นั่นล่ะเพิ่นมาบอก
ฝันเห็นไม่ใช่เหลิม
เอ้า
อ
ฝันเห็นคนตายมาบอก
คนตายนั่นดิเพิ่นมาบอกคนต้องซื้อเอาเด้อเลขเจ็ดสองมาแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่นี่
คนตายมาบอก
คนตายมาบอก
เพิ่นตายโดนแล้วบอกพ่อ
ตายแล้ว
หัวแต่เผาวังสองสามมื้อนี่
หั่นน่ะ
โอ้ยเพิ่นเอาเครื่องเสียง
ก็เผาวังสองสามมื้อนี่แม่
เพิ่นเพิ่นมาบอกว่าจั่งใดก็พ่อ
เพิ่นมาบอกว่าเลขคนเอ้ยผมจะนั่นเดี๋ยวซื้อรถเลยหยอกเจ็ดสองแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สองใบอยู่
โอ้
แต่ว่าเจ็ดสี่นี่เห็นอยู่ของงัวเนาะ
เจ็ดที่เห็นอยู่ของวัดมื้อนี่ละ
เจ็ดสี่เจ็ด
บ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝันเห็นเฮ็ดเฮ็ดเห็นไหมบ่ได้ฝันได้เฮ็ดมื้อไหนแต่ว่าพอยังหวนว่ามันมีเจ็ดหาน้ำนะ
มีเจ็ดหาน้ำก็เลยเขียนเจ็ดหาน้ำเนาะ
เจ็ดที่เขาวางที่เนาะ
มีเจ็ดหาน้ำก็เลยเขียน อันเห็นอยู่ข้องัวนี่คือเจ็ดสี่
แม่น
แต่ว่า
ตรงๆเลยล่ะ
พ่อยังหวนบอกว่า
เห็นเจ็ด
เห็นเจ็ดหาน้ำ
แม่น
ก็เลยเขียนเจ็ดสี่กับเจ็ดหาให้เนาะ
ไทยทุกที่มันอาจสิเขียนเป็น
อ๋อครับ
เจ็ดหาก็บ่ก็เฮาก็บ่แน่เนาะ
ส่วนเลขฝันของลุงพลงวดนี้คือเจ็ดสองเนาะ
แม่น
เอาครับ
แต่ว่าเลข
พอละจะทายโดนหลายตัวเลขเดี๋ยวท่านพี่ยูเพิ่นสิว่าเฮา
อืม
อืม
เดี๋ยวเพิ่นจะเอาช่องคืนให้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิบ่ได้
พ่อเราเว้าสู่ฟัง
นะคะ
พ่อก็
ผู้ใดเขามา
แต่พ่อ
มีเส้นออก
เอามีหยังสิถามลุงพลอีกบ่
มีเส้นเรื่องเลขนานอย่างคุณพ่อเกี่ยวกับเรื่องเลขนี่มีเส้นนานอย่างมีแบบฝันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องหวยเนี่ยมานานหรือยัง
มันโอ้ยกระโดดแล้วล่ะ
เจ๊โดนบอก
หลายตามไปแก่นถ้าไปไปแก่นไป
แต่ว่าบ่เคยออก YouTube จักเที่ยก็
เคยออกหรอก
เพิ่งจะออก YouTube ได้ประมาณ
ได้มาตลอดเวลาเลข
ปีอยู่
ปีหนึ่ง
ไปอยู่บ่พอได้มาน่ะได้บอกผู้นั้นผู้นี้อยู่บ่มีคน
เนาะ
ก็บอกอยู่แต่ว่าเขากับกับไปซื้ออยู่ซื่อๆแต่ว่ากับบ่ถือหลายก็ถือเท่าละร้อยเท่าละห้าสิบหกสิบไปเท่านั้นละบ่ได้
อืม
นั่นดอก
ซิมเบิ่ง
บ่กล้าซื้อหลาย
แต่เพิ่นบ่ถามก็บ่บอก
แม่น
ถ้าเพิ่นถามก็เราก็บอก
จังบอก
ยังบอก
แต่ว่าเลขเราบ่หลายตัว
มันเขียนไปนี่
จะอยู่ลักษณะประมาณนี้
สมมุติว่าเจ็ดสี่มันสิเขียนไปเจ็ดห้าปั๊บ
พ่อ งวดว่างหันนี่พ่อตัวเลขก็ถือว่าเขาเจ็ด
สามหกมันออกเจ็ดสามโอ้เจ็ดอันสามเจ็ดนั่นละเออนั่นละ
เจ็ดสาม
พ่อพ่อบอก
สิดังเติบได้เพราะว่าหลายส่องไทยแหม่เขาเจ้าก็สิติดตามตัวเลขของอันพ่ออยู่เนาะค่ะเนาะ
ว่าวันนี้ก็ว่า
เด้อครับเด้อ
มันบ่เกินเจ็ดสี่ไปดอกเลขเจ็ดสี่เจ็ดห้าเท่านี้ละเลขอะ
มันใจ
มันใจเลยล่ะ
มันใจ
จักเปอร์เซ็นต์พ่อ
เอ้ามันก็สิเป็นร้อยพุ่นละวะก็เป็นร้อยละไป
ใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ถ้าเป็นตัววิ่งได้บ่นี่ลุงพล
เลขวิ่งโดดๆพ่อ
โดดๆมักตัวใดที่สุด เลขวิ่งเลขเลียนนี่ไหม
เล่นตัวหนึงพ่อ
ตัวเดียว
เรียนมันก็มักต้องมักเจ็ดแล้วอะไร
มักเจ็ดวิ่งเจ็ด
เพราะว่าความฝันกับเจ็ดสอง
แม่น
แม่น
ค่ะพ่อขอถามขอถามระหว่าง ความฝันที่พ่อฝันได้เจ็ดสองกับพ่อเห็นเจ็ดสี่นี่พ่อใจพ่อนะมักตัวใดเป็นที่เป็น
ระหว่างเจ็ดสี่กับเจ็ดสอง
แมนอันใดที่หายใจหลายกว้างสิไหมพ่อ
แต่อยู่ของหัวก็ว่าเจ็ดสี่ก็ว่าแน่ใจเจ็ดสี่หลายๆเนาะแต่ว่าเจ็ดสองมันก็เฮาก็บ่ได้เนาะเฮาก็มักบ่มั่นใจปานใด
เพราะว่าเลขบ่หลายตัวก็เอาเอาสองอ่ะแต่ว่าเพิ่นว่าผีบอก
เออ ก็ซื้อลองไว้เบิ่งก็ได้ดอกมันบ่หลายตัวดอก
จ้ะ
มันแค่สองตัวเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าเจ็ดสองซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่น
ซื้อไว้สองใบก่อนซื้อแม่นไว้
แต่ความมักนี่มักเจ็ดสี่
กินเพิ่นเฮ็ดให้เห็นมื้อนี้เนาะจักสิจ้างได้แล้ว
โอ้
ค่ะ
ไปเลี้ยงว่าเขาบ่เห็นดอกพ่อใหญ่หวนเห็น
ก็เลยบ่เอิ้นไปเบิ่ง
ข้อยก็เลยไปเบิ่งเบิ่งมันก็เห็นบ่โก้งอยู่ติเบิ่งแล้วมันบ่ทันโดนหายรีบไปมันสิรีบเลย
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
ความฝัน ความฝันนี่เดี๋ยว